วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนวิธีการจำไปเลยครับ เป็นระบบที่ทรงพลังมากๆ ที่จะช่วยให้เราจำข้อมูลอะไรก็ได้แบบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
เคยเป็นกันไหมครับแบบอ่านหนังสือโต้รุ่งเลยนะ ตั้งใจสุดๆ เพื่อสอบ แต่พอสอบเสร็จปุ๊บ ผ่านไปอาทิตย์เดียว เอ๊ะ ลืมหมดแล้ว ความรู้สึกนี้มันแบบโหทั้งเหนื่อยทั้งเสียดายจริงๆนะครับ
แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ จริง ๆ แล้วสมองของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ลืม ใช่ครับ ฟังไม่ผิด คือมันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเองนะครับ ลองนึกภาพตามดูนะ ถ้าเราต้องจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอในแต่ละวัน โอ้โห สมองเราคงรับไม่ไหวแน่ๆครับ
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปนะครับ ย้อนกลับไปตั้ง100กว่าปีก่อนเลย มีนักจิตวิทยาชื่อแฮร์แมน เอบิงเฮาส์เขาศึกษาเรื่องนี้จริงจัง จนออกมาเป็นกราฟที่เรียกว่าเส้นโค้งการลืมนี่แหละครับ มันโชว์ให้เห็นภาพเลยว่า ถ้าเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย ความทรงจำมันจะหายไปเร็วขนาดไหน แล้วไอ้กราฟนี่แหละครับ คือต้นตอของปัญหาที่เราจะมาแก้กันวันนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่า ว่าทำไมสมองของเราถึงถูกสร้างมาให้ลืม
เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกับการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีเลย คือความทรงจำของเรามันมีครึ่งชีวิตของมันเองนะครับ ถ้าเราไม่คอยไปทบทวน ไม่ไปเติมมันเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆ จาง หายไปเองตามเวลา น่าเสียดายมากๆ แล้วมันจะมีกับดักอย่างหนึ่งที่อันตรายสุดๆ เลยครับ เขาเรียกว่าภาพลวงตาแห่งความรู้ มันคือความรู้สึกที่ว่า เราอ่านเรื่องนี้ซ้ำๆจนรู้สึกคุ้นมากๆ แล้วก็เผลอคิดไปเองว่า เฮ้ย เราเข้าใจแล้วจำได้แล้ว แต่พอเอาเข้าจริง พอต้องตอบคำถามหรือต้องใช้ความรู้นั้น กลับนึกไม่ออกซะงั้น การเรียนแบบนี้แหละครับที่ยิ่งทำให้เราลืมง่ายขึ้นไปอีก
โอเค เรารู้ปัญหาแล้ว รู้จักศัตรูของเราแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาหาทางแก้ครับ แล้วข่าวดีก็คือ มันมีวิธีแก้ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วด้วย ว่าจะมาช่วยเราหยุดยั้งไอ้เจ้าเส้นโค้งการลืมนี้ได้
เทคนิคนี้เรียกว่า spaced repetition หรือถ้าแปลตรงๆก็คือการทบทวนเป็นช่วงๆครับ คือมันไม่ใช่การทบทวนแบบถี่ยิบนะ แต่เป็นการทบทวนแบบมีกลยุทธ์ เราจะเว้นระยะห่างออกไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะกลับไปทวนในจังหวะที่สมองเกือบจะลืมพอดิบพอดี
หัวใจของมันคือเรื่องจังหวะนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนการไปยิมให้สมองเลย การที่เราพยายามนึกถึงอะไรบางอย่างที่มันเลือนลางเกือบจะลืมไปแล้วเนี่ย มันคือการบังคับให้สมองต้องออกแรง ดึงความทรงจำนั้นกลับมา ซึ่งทุกครั้งที่เราทำแบบนี้สำเร็จนะครับ เส้นทางประสาทในสมองที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นมันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเรายกเวทแล้วกล้ามใหญ่ขึ้นนั่นแหละครับ
แล้วถ้าใครยังไม่เชื่อนะครับ มาดูผลการศึกษานี้กันเลย เขาทดลองกับนักเรียนที่เรียนภาษาสวาฮีลี กลุ่มที่พยายามนึกคำตอบอย่างเดียวเนี่ยก็ทำได้ดีนะ แต่กลุ่มที่ใช้การนึกคำตอบบวกกับ Space Repetition เข้าไป โอ้โห คะแนนดีกว่าถึง 60% 60 เลยนะครับ นี่คือตัวเลขที่บอกชัดเจนเลยว่าเทคนิคนี้มัน work จริง ไม่ใช่แค่คิดไปเอง
พอเห็นหลักการเห็นวิทยาศาสตร์เบื้องหลังแล้ว แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วจะเอาไปใช้จริงยังไงล่ะ มาครับ เรามาดูวิธีการที่จับต้องได้กันเลย
บอกเลยว่ามันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะ จริง ๆ แล้วไอเดียนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ มันมีวิวัฒนาการของมันมาเรื่อย ๆ เลย เริ่มจากยุค 1880 ที่ Ebbinghaus เจอเส้นโค้งการลืมก่อน แล้วก็มีคนชื่อ C.A. Mays มาเสนอเรื่องการเว้นช่วงเวลาทบทวน จนกระทั่งปี 1972 คุณเซบาสเตียน Leitner ก็เอามารวมกันแล้วสร้างเป็นระบบที่ใช้งานได้จริงขึ้นมา ใช่แล้วครับ คนนี้แหละครับเซบาสเตียน Leitner เขาเป็นนักข่าวสายวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน เขาเก่งตรงที่สามารถเอาทฤษฎีการเรียนรู้ที่มันดูซับซ้อน มาย่อยให้กลายเป็นระบบง่ายๆ ที่ใช้แค่แฟลชการ์ดซึ่งใครๆก็ทำตามได้ หน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้เลยครับ เรียบง่ายมากๆ มีแค่กล่องแบ่งช่องกับแฟลชการ์ดแต่ไอเดียเบื้องหลังนี่ฉลาดสุดๆ เลยครับ คือมันเป็นระบบที่ช่วยคัดกรองว่าเราควรจะทบทวนอะไรบ่อยแค่ไหน การ์ดใบไหนที่เรายังจำไม่ได้ก็จะวนเวียนอยู่กล่องแรก ๆ ให้เราเห็นบ่อยๆ ส่วนใบไหนที่จำได้แม่นแล้ว ก็จะถูกเลื่อนไปกล่องหลังๆ ที่นานๆทีจะทบทวนครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ เริ่มแรกการ์ดทุกใบจะอยู่ในกล่องที่ 1 ซึ่งเราต้องทบทวนทุกวัน พอเราหยิบการ์ดขึ้นมาแล้วตอบถูกปุ๊บ การ์ดใบนั้นก็ได้เลื่อนชั้นไปกล่องที่ 2 ซึ่งอาจจะเว้นไปทบทวนวันเว้นวัน แต่ถ้าตอบผิด อ้าว ก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่กล่องหนึ่งครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าการ์ดทุกใบจะไปถึงกล่องสุดท้ายได้สำเร็จ แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันยุคไหนแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนว่าระบบดีๆ แบบนี้ก็ต้องมีเวอร์ชั่นดิจิตอลเหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าพอมาอยู่ในแอปแล้วมันเป็นยังไง ถ้าให้เทียบกันนะครับ แบบกล่องกระดาษเนี่ยก็มีเสน่ห์ของมันนะ มันจับต้องได้ ช่วยเรามีสมาธิไม่วอกแวก แต่แบบแอปในมือถือ มันก็สะดวกกว่าเยอะเลยครับ พกไปไหนก็ได้ แล้วที่สำคัญคือมันทำงานอัตโนมัติหมดเลย มี AI คอยคำนวณให้ว่าเราควรทบทวนการ์ดใบไหนเมื่อไหร่
อย่างแอปที่ชื่อ Leitner Box Flashcard นี่คือตัวอย่างที่ดีเลยครับ คือมันเอาระบบทั้งหมดมาไว้ในมือถือเราเลย ไม่ต้องมานั่งจัดตารางเองแล้วว่าใบนี้ต้องทวนอีกทีกี่วัน แอปมันจัดการให้หมดตามผลการตอบของเราเลย สะดวกมากจริง ๆ
แล้วก็มีเสียงจากคนที่ใช้แอปจริง ๆ ด้วยนะครับ อย่างคุณลูน่าบอกว่า ชอบมากเลย UI เยี่ยมมาก และดีใจจริง ๆ ที่เวอร์ชันฟรีไม่มีโฆษณากวนใจ ซึ่งเรื่องไม่มีโฆษณานี่สำคัญมากเลยนะครับ เวลาเราจะใช้สมาธิเรียนรู้
ทีนี้ถึงเราจะพูดถึง flashcard มาตลอดทาง แต่จริง ๆ แล้วหัวใจของมันเนี่ย คือหลักการ Spaced Repetition ซึ่งมันเอาไปปรับใช้ได้กับอีกหลายอย่างเลยครับ เรามาดูกันว่าจะเรียนให้ฉลาดขึ้นได้ยังไงอีกบ้าง คือการทบทวนเป็นช่วงๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งในกล่องเครื่องมือนะครับ แต่มันจะทรงพลังขึ้นไปอีก ถ้าเราใช้ร่วมกับเครื่องมือชิ้นอื่น ๆ อย่างเช่น การฝึกดึงความจำหรือ retrieval practice ที่เราต้องเค้นคำตอบออกมาเอง การขยายความหรือ elaboration ที่เราพยายามเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับของเก่า แล้วก็การเข้ารหัสคู่หรือ dual coding ที่ใช้ภาพเข้ามาช่วยด้วย
ดูตัวอย่างนี้สิครับ นี่คือพลังของ Dual Coding หรือการใช้ภาพช่วยจำ คือแทนที่เราจะอ่านข้อมูลยาวๆ เกี่ยวกับเรื่องซับซ้อนอย่างวาทศิลป์หรือเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ เราก็เปลี่ยนมันให้เป็นภาพ เป็น mind map ที่เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย แบบนี้สมองเราจะจำได้ดีกว่าการอ่านตัวหนังสือเฉยๆ ไม่รู้กี่เท่าเลยครับ
และสุดท้ายก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ ในเมื่อตอนนี้เรารู้เคล็ดลับ รู้วิธีการเรียนรู้ที่แท้จริงแล้วคำถามก็คือ จะเอาไปใช้เรียนรู้อะไรต่อดี ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่ 3 การเล่นดนตรี หรือความรู้ลึกๆในสายงาน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคได้อีกแล้วละครับ